ชวนคุยเรื่องแลนด์บริดจ์นะคะ แลนด์บริดจ์ดูจะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตชาวจังหวัดชุมพรมากๆเลยนะคะ รวมถึงชาวภาคใต้ด้วยค่ะ เราจะมาพูดคุยในมุมมองของประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร ในเรื่องที่ว่าเศรษฐกิจชุมพรและภาคใต้เนี่ยจะได้อะไรเสียอะไรจากแลนด์บริดจ์แล้วก็แลนด์บริดจ์นี่จะพลิกโฉมให้จังหวัดชุมพรเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสวัสดีพูดคุยกับคุณกมลเรืองตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร ไปสวัสดีและพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกมลคะ
สวัสดีครับท่านดรนงนาถครับเรียกท่านดรแอดแล้วกันนะครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมรายการ อยากจะชวนคุยก่อนเลยนะคะว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยซึ่งก็เกี่ยวข้องกับชีวิตชาวชุมพรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แล้วชาวชุมพรเขาคิดยังไงคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ
โอ้โครงการนี้นะครับนับว่าเป็นโครงการที่ที่ใหญ่มากแล้วก็เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจของไม่ใช่เฉพาะชุมพรอย่างเดียวนะฮะของภูมิภาคและก็
ค่ะ
ของประเทศด้วยนะครับชาวชุมพรค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็มีความตื่นตัว มากครับเรื่องนี้แล้วก็เราคิดว่าเป็นเป็นโอกาส ซึ่ง มันเหมือนกับโฮอินวันนะครับคือไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาใคร่ครวญให้รอบคอบแล้วก็ เพื่อที่จะดูว่าประเมินดูว่าผลของที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะจะมีผล ดีกับเราในอนาคตอย่างไรนะครับผมครับ
ตอนนี้กระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชน เริ่มขึ้นบ้างแล้วยังคะ เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเริ่มแล้วครับจริงๆนะฮะกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยเขา เขาแบ่งเป็นสองสองสองหน่วยงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือทางสนข.ซึ่งเขาจะทำ อี เอช ไอ เอ
อือฮึ
นะฮะ แวดล้อมและก็คุณภาพชีวิตของประชาชน อันนี้เนี่ย จะทำที่ท่าเรือท่าเรือนะทั้งสองฝั่ง ส่วนทางเชื่อมระหว่างท่าเรือสองฝั่งเนี่ยจะดำเนินการโดยการรถไฟครับ ก็จะเป็น อี เอช ไอ เอ นะครับในส่วนของท่าเรือเอ่อท่าเรือจะเป็น อี เอช ไอ เอ แต่ว่าส่วนของทางเชื่อมก็จะเป็น อี ไอ เอ ครับ
ค่ะ
เป็นประเมิน ผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับผม
สิ่งแวดล้อมนะคะ อี เอ คือประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผลกระทบต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ครับทาง ทางท่าเรือเนี่ยจะเป็น อี เอช ไอ เอ จะประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพและความเป็นอยู่ของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนครับผม
อ๋อ ก็ก็กระบวนการเบื้องต้นคงผ่านไปแล้วนะคะอ่าตอนนี้แต่ว่า
กระบวน
มีประชาชนเนี่ยแม้ว่าจะจะจะมีการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็จริงแต่ว่าประชาชนก็ มีจำนวนหนึ่งนะที่เขามา คัดค้าน No Land Bridge นะอย่างที่เห็นถือป้ายกันในวันที่ รัฐมนตรีไปประชุมสัญจรที่จังหวัดระนองนะทีนี้ว่าคือการที่เขาออกมาคัดค้านเนี่ยอย่างที่รู้กันนะคะว่าเอ๊ะจะมีการถมทะเลตั้ง ห้าพันแปดร้อย กว่าไร่แล้วก็สร้างท่าเรือน้ำลึกที่ชุมพรใช่ไหมคะที่ที่หลังสวนใช่ไหมคะอ่ะเขาก็เลยเป็นห่วงกันในเรื่องของที่ดินทำมาหากินโดยเฉพาะสวนผลไม้โอ้โหชุมพรนี่เป็น
ครับ
เป็นที่ว่าแหล่งผลไม้ทุเรียนมังคุดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะจากมุมมองของท่านประธานหอการค้านี่ท่านมองว่า เอ่อสูญเสียเหล่านี้ไปสิ่งที่จะได้มาจากแลนด์บริดจ์นี่มันจะคุ้มกันไหมคะ
ครับ อันนี้เราต้องต้อง กล่าวนำไปว่า ชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่ เกษตรกรรม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นถ้าเป็นภาค จี พี พี ก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี พี พี ที่มาจากเกษตรกรรมประมงอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
ส่วน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากทางภาคบริการกับท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็หลัง นอกจากนั้นก็จะเป็นภาคพาณิชย์อุตสาหกรรมนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือภาคเกษตรกรรมเนี่ยตอนนี้เราเราทุเรียนเนี่ยเป็น เป็นส่วนที่ ทำสัดส่วน มูลค่าสูงสูงสุดนะฮะคราวนี้เรามาดูว่าพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนตอนนี้ของเราเนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าไร่นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มีสัดส่วนในอำเภอไหนบ้างในชุมพรมีทั้งหมดแปดอำเภอนะฮะ พื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ยสัดส่วนสูงสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่สวีนะฮะแล้วก็ไล่ๆมาก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ท่าแซะนะครับ ส่วนในของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นส่วนของพะโต๊ะนะฮะพะโต๊ะนี่จะกินสัดส่วนประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง เป็น พื้นที่ปลูกนะฮะพื้นที่ปลูกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด แต่ว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
โอ้
มันมันไม่ได้ ไปทั้งอำเภออยู่แล้วมันมันมันก็จะน้อยกว่าสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะยังไงก็ไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งก็เป็นการสำรวจในในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะฮะอันนั้นส่วนนะฮะ คราวนี้ อันนี้เป็นเป็นสภาพภูภูภูมิประเทศในการปลูกทุเรียนจะเป็นจะจะให้ดูภาพภาพภาพใหญ่แล้วก็ลงมาภาพเล็กนะฮะ ถามว่าเอ่อเมื่อตรงนี้เนี่ย ผลผลกระทบก็มีครับผลกระทบก็มี แน่นอนครับคือมีโครงการใหญ่ระดับ บิ๊กโปรเจกต์อย่างนี้เนี่ยเมกะโปรเจกต์อย่างนี้ผลกระทบต้องมีแน่นอนแต่เราจะทำอย่างไรให้
ค่ะ
เรา ทั้งผู้ที่ได้รับการได้รับผลกระทบเนี่ยกับโครงการ ที่เป็น มีผลบวกเชิงเศรษฐกิจมหาศาลเนี่ยกับทั้งประเทศ
ค่ะ
คือทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องวินวิน คือไม่มีใครที่อยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ
เราต้องดูแลให้ให้ครบถ้วนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของ เอ่อ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะทางหลังสวนพะโต๊ะนะฮะ ประชาประชาชนมีความตื่นตัวมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับประชากรประชาชนใน พื้นที่เนี่ยเขาก็ได้รับความได้รับข่าวสารแล้วเขาก็ เขาเรียกว่า แต่ละคนมีความรู้กันทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครหลอกใครได้นะครับ
พูดพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ <laughs> ลูกหลานพูดภาษาอังกฤษได้ที่บอกว่าไม่ใช่บอกว่ามี เอ็น จี โอ มาคอย อยู่ back up อะไรนะคะเป็นเป็นเป็นเสียงของชาวบ้านจริงนะคะ
อ๋อ ครับครับคือคือผมผมไม่ได้ไปก้าวล่วงตรงนั้นนะครับเพราะว่าคือ
ค่ะ
จะยกตัวอย่างว่าอย่างกรณีเนี้ยคือคนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆที่แท้จริงเนี่ยเขาจะทำการบ้านเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ทำการบ้านเองว่าเขาจะมีกลุ่มของเขานะฮะ
ค่ะ
การบ้านว่าเออถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย ผลบวกมัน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 มากมายอยู่แล้วเอ๊ะแต่ผลกระทบกับเขาเนี่ยคืออะไรบ้างที่เขากังวล นะ
อืม
ไม่ใช่บอกแต่ว่ากังวลเรื่องนี้อย่างเดียวเขาช่วยกันคิดหาข้อเสนอแนะด้วย ว่า
อ๋อ
ควรจะทำอย่างไรคือ เขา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 ทำทั้งโจทย์ทั้งคำตอบมาให้กับผู้เกี่ยวข้องเลยนะครับอันนี้พอดีวันนั้นเนี่ยฮะเมื่อวัน
อ๋อ
ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่หกที่ผ่านมามีคณะกรรมาธิการแลนด์บริดจ์เนี่ยนะฮะนำโดยท่านรมชมนพรเจริญศรีกับท่าน
ค่ะ อืม
วิสุทธิ์ เชยนรุณที่เป็นประธานกรรมาธิการนะชุดใหญ่เลยครับมาลงพื้นที่ที่หลังสวนและพะโต๊ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะฮะแล้วก็ พอดีผมได้รับตรงนี้ฮะข้อ มันเป็น ข้อกังวลและข้อเสนอเนี่ยฮะผมได้รับสำเนามาอันหนึ่งด้วยนะฮะ ชุดนี้เนี่ยคือเขาเขา เขามีการระดมสมองกันแล้วก็นำยื่นให้ท่านรัฐมนตรีช่วย
อืม
ไปเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว
นะฮะ
อืม
ในตรงนี้เนี่ยฮะไม่ว่าจะคือเขาเขามองค่อนข้าง ครบทุกมิตินะฮะ
ค่ะ อืม
มีทั้งด้านการเวนคืนการชดเชยการเยียวยา ด้านการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นด้านน้ำพลังงานสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานด้านการใช้ประโยชน์ในที่ดินและผังเมือง
ค่ะ
ด้านทรัพยากรระบบนิเวศมลภาวะสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสุข
ค่ะ
ด้านการศึกษาการเรียนรู้ของเยาวชนในพื้นในพื้นที่
อืม
ด้านวิถีอาชีพวัฒนธรรมพื้นบ้านการท่องเที่ยวชุมชนด้านกฎหมายกระบวนการยุติธรรม ด้านการรูปแบบการปกครองท้องถิ่นหรือว่ากองทุนพัฒนา
ค่ะ มีมีมีทั้ง
พวกนี้นะครับเป็น เป็นสิ่งที่
มี
ที่ ค่อนข้าง ครบทุกมิติแล้วก็จะมีข้อเสนอแนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมใจว่า
อืม
พวกเราเนี่ยนะฮะ ประชาชนคนไทยเนี่ยเราเราเรา ถ้าเราจะ คัดค้านเราก็จะมีเหตุมีผลนะฮะเพราะฉะนั้นแถมมีข้อเสนอแนะด้วยว่าเออควรจะอย่างนี้นะนะทำก็ทำไปแต่ว่าควรจะอย่างนี้นะอยู่ในกรอบ
อืม ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นการแบบค้านหัวจนฝาได้ทีเดียวนะคะมี มีข้อเสนอแนะให้ด้วยแต่ว่า ก็เป็นห่วงเรื่องสวนผลไม้เพราะว่าเราก็ส่งออกเยอะแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งผลไม้ที่สำคัญของคนไทยด้วยเนี่ยเออที่หลังสวนเนี่ย
ครับ
ถึงขั้นที่ว่าผลไม้จะหายไปเลยไหมคะ
โอ
มีพื้นที่อื่นแทนไหมคะ
้ อย่างที่ผมบอกว่า เอ่อมันมันไม่ขนาดนั้นนะครับคืออันนี้อาจจะ เอ่อเราเราถ้าเรามองมองในแง่ดีว่าคือคืออย่างนี้ครับผมผมขอขอ ขอเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยคือผมผมขอเรียนในแง่ของห่วงโซ่อุปทานของเจ้าผลไม้เนี่ย เอ่อทุกวันนี้มันเป็นยังไงเอาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ต้นน้ำก็คือเกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกนะฮะทั้งทุเรียนมังคุดอะไรพวกนี้นะ กลางน้ำคือใครกลางน้ำคือล้งผู้รับซื้อ
อืม
แล้วก็ไปโลจิสติก ขนส่ง ปลายน้ำคือใครปลายน้ำคือตลาดที่ที่เราจะต้องไป เอ่อตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของทุเรียนไปไปเมืองจีนทั้งหมด นะฮะ
ทีนี้
จะถามว่าทุกวันนี้เนี่ยวินาทีนี้เนี่ย ใครดูแลตรงนี้อยู่ ตลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองจีนจีนอยู่แล้ว
ค่ะ
กลางน้ำ โลจิสติก
หลง
ก็เป็นขนส่งของคนจีน
อืมอ๋อ
นะฮะหลง
ค่ะ
หลงในหลังสวนเนี่ย หลงในชุมพรเนี่ยประมาณ ที่จดทะเบียนนะฮะประมาณสี่ร้อยสิบแปดล้ง แล้วก็ที่ถ้ารวมๆหมดก็ ประมาณ ห้าหกร้อย ล้ง คนจีนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเป็นล้งของคนจีน
อืม
นะ ขยับมาต้นน้ำ ก็เหลือต้นน้ำแล้วครับ คือ เกษตรกรดูแลอะไรฮะดูแลต้นน้ำ
อืม
ก็คือเป็นผู้ปลูก คราวนี้พอผู้ปลูกตรงนี้ ก็มีข่าวว่าคือตอนนี้บางสวนเนี่ยก็เป็นของคนจีนด้วยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าเรา จะถูก ดูแลโดย คนจีนเป็นส่วนใหญ่ละตรงนี้นะฮะ คราวนี้ถ้าเรา ในเรามองในอนาคตเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ผลิต คือต้นน้ำอย่างเดียวเนี่ย ผลก็คือเราต้องแข่งเรื่องราคาทุเรียนเนี่ยนะครับ อีกไม่กี่ปีเนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องแข่งกับเวียดนาม
ใช่ใช่ค่ะ
กับจีนเขาก็ปลูกเองด้วยนะครับ
อืม
อ่า คราวนี้ถามว่าคุณภาพเหมือนกันไหมตอนนี้ยังไม่เหมือนครับ ไทยเนี่ยเหนือกว่าหมอนทองไทยเหนือกว่าแต่อนาคตมันมีการปรับปรุงคุณภาพ
เดี๋ยว เดี๋ยวจริงๆประเด็นนี้ก็จริงๆประเด็นนี้เป็นปัญหาระดับชาติเหมือนกันนะอาจจะเชิญเชิญคุยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาลงจีนปัญหาเรื่องที่ว่าจริงๆผู้ปลูกเนี่ยอาจจะได้เขาเรียก
ตลอดเวลา แล้ว
benefit หรือว่าได้ได้ผล น้อยอะเพราะว่าคนจีนเข้ามา
ครับ
มามามาครอบครองตลาดเนาะมาคุมตลาดเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือโอเคพอพอจะเห็นพอจะเห็นภาพแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นปัญหา
อันนี้ ครับ ผมผมกำลังจุดนี้ครับท่านครับ
ค่ะ
ครับผมกำลังจะไปจุดนี้
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าเนี่ยมันมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากก็คือท่าเรือสองฝั่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ท่าเรือฝั่งชุมพรเจ็ดเมตรท่าเรือฝั่งระนองเนี่ยลึกสิบเก้าเมตรเชื่อมต่อด้วย
ค่ะ
เวรถไฟแล้วก็ทางพาดของท่อลำเลียงน้ำมันนะ
อืมอืม
ที่สำคัญมากเลยก็คือท่าเรือน้ำลึกครับผม
อืม
ท่าเรือน้ำลึกเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมหลังท่า นะครับคราวนี้เรามองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไปแข่งกับสินค้าตรงนี้มันเหมือนกับ commodity อะครับคือเล่นแต่ราคาอย่างเดียวถ้าเรามีแต่วัตถุดิบนะ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเราต้องส่ง
มันจะ แปรรูป ไหมอืม
เข้าโรงงานเพื่อแปรรูปครับ สิ่งนี้เนี่ยที่เราจะคุมตลาดได้ เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยเราจะต้องวางให้ลูกหลานนะครับว่าสินค้าพวกนี้ถ้าเราส่งแต่สินค้าวัตถุดิบอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคนที่คุมราคาไม่ใช่เราครับ
อืม อ๋อ โอเค โอเคค่ะก็เป็นจีนอย่างที่บอกเลยนะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุมเส้นทาง supply chain ได้ก็คือตั้งเอาตั้งแต่ต้นทางเลยครับแล้วถ้าเกิดมีท่าเรือน้ำลึกนี้นะฮะ
อืม
ห่วงโซ่อุปทานของโลกเนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนจากเดิมทีเราเป็นผู้บริโภคเป็นปลายทางของลูกศรนะครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ ต้นทางของลูกศรนะครับถ้าเกิดเป็นที่แหล่งผลิตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วส่งออกเราจะเป็นต้นทางของ supply chain นะครับ
อ๋อ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับชาวสวนนะคะว่ามันจะเป็นผลดีในแง่ที่ว่าถ้ามีท่าเรือเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถที่จะมีอุตสาหกรรมหลังท่านะก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
แล้วก็ export ได้อืม
ครับ อย่างน้อยนะครับเรื่องของการขนส่งมีผลมากครับทุกวันนี้เนี่ยส่งทุเรียนเนี่ยถ้าเราจะส่งไปทางเรือเราจะต้อง ลากหัวไปไปออกที่ท่าเรือแหลมฉบัง ตรงนี้พอถึงแหลมฉบังเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักลดลงไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่ค่ะ อ่า
มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าเรามีท่าเรือตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราส่งออกเลยเนี่ยเราได้น้ำหนักเต็ม
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ถ้าถ้าจะแปรรูปก็ส่วนแปรรูปไปแต่ถ้าจะส่งออกผลสดก็ยังทำได้ก็คือส่งออกแล้ว
เอาก็คือว่าท่าเรือนี้เลยไม่ต้องมาพึ่งแหลมฉบังก็จะ
ครับ
ทำให้เป็น
คือแหละ
อื
ครับ
มอ๋อโอเค
ก็คือท่าเรืออยู่ แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คิดว่าถึงเวลานั้นนะเอ่อลงจีนอะไรต่างๆคนจีนจะไม่ได้มาสามารถ control ไอ้ ระบบต่างๆผลไม้เราได้นะเพราะว่าเหมือนเรามีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ามีระบบโลจิสติกตลอดจนแบบอะไรนะตอบโจทย์อะไรต่างๆที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำให้เป็นอุตสาหกรรมได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องลึกซึ้งพอสมควรที่ต้องทำความเข้าใจกับเกษตรกรเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเออคงจะมีพื้นที่อื่นด้วยเนาะที่จะ จะเป็นพื้นที่ใหม่ที่จะนำไปสู่การที่เป็นต้นน้ำปลูกคงไม่ใช่แค่ที่หลังสวนเพราะว่าผลกระทบจากแลนด์จากแลนด์กับแลนด์บริดจ์เอ่อผลกระทบ ที่เกิดขึ้นหนักเลยแลนด์บริดจ์นี่คือที่อำเภอหลังสวนใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตรงนั้น
อ่า คือคือมันมีพื้นที่อยู่สองส่วนก็คือพื้นที่ตรงแหลมริ้วแล้วก็ไปทางเชื่อมทางเชื่อมก็จะเป็นพื้นที่พะโต๊ะครับพื้นที่ผ่านอำเภอพะโต๊ะ
อ๋อปะโต๊ะนะคะโอเคค่ะซึ่งตรงนั้นก็สำคัญเนาะเป็นแบบอะไรนะป่าต้นน้ำเป็นแหล่งต้นน้ำของน้ำของแม่น้ำหลังสวนอะไรอีกนะคะตรงนั้นก็สำคัญอยู่
ครับคือคือเรา
เป็นระบบนิเวศ
ผมคิดว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการอ่าคือเขายังไม่ได้ทำนะฮะเพียงแต่เป็นการสำรวจแค่ครับแค่นี้ว่าเอ่อ ได้ได้คุยในในนอกรอบกับผู้เกี่ยวข้องแล้ว
เลี่ยง มันสามารถเลี่ยงตรงนั้นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะอาจจะ
ว่า คือคือพวกเราคอมเมนต์ได้ครับอันไหนที่จุดสำคัญจริงๆเราก็คอมเมนต์ไปได้
อ่า ใช่เพราะว่าโอ้
เขาเขาเปิดโอกาส
นะพะโต๊ะนี่สำคัญนะคะเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆนะมันเป็นพื้นที่ที่
ครับ คืออย่างนี้ครับ ที่เขาห่วงเนี่ยฮะผมว่าประเด็นหลักที่เขาห่วงก็คือว่าเอ่อที่ที่ทำกินของเขาอะครับว่า คือ เอ่อคือคือเราต้องพูดตามข้อเท็จจริงนะครับว่า มันมีอยู่สามประเภทนะครับคือหนึ่งที่มีเอกสารสิทธิ์สองที่สปกสามที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับคราวนี้ส่วนใหญ่ทางทางด้านนั้นเนี่ยจะเป็นที่ของที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
ค่ะ อืม
คราวนี้ตรงนี้เนี่ยฮะคือโดยตามกฎหมาย พระราชบัญญัติการเวนคืนที่ดินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วเนี่ยถ้าเรา ทำตามนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระบวนการตามกฎหมายที่เขาร่างมาเรียบร้อยสำหรับทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ อ่า
แต่กรณีนี้เนี่ยมัน มัน บางท่านเขาก็คิดว่าเขาเขาเขาอยู่ใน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 โซนที่จะถูกเวนคืนเขาก็จะมีความทุกข์ร้อนซึ่งเราเห็นใจครับตรงนั้น
ค่ะ
ประเด็นตรงนี้ก็คือเรื่องของเงื่อนเวลาครับทำยังไงให้ให้ให้เขารับทราบ เร็วที่สุด ว่า
อืม
เขาจะได้ชดเชยเท่าไหร่หรือจะไปอยู่ตรงไหนค่าเยียวยาเท่าไหร่หรือเอ่อ เขาเรียกว่าดอกผลเขาจะได้เท่าไหร่เขาจะได้ค่าเสียโอกาสเท่าไหร่ไอ้ตรงเนี้ยทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในในหัวอยู่แล้วสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นี่
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้กฎหมายตามปกติเนี่ยนะผมคิดว่าขั้นตอนอีกยาวครับหลายปีแต่ถ้า เราคิดว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่พื้นที่พิเศษแล้วเนี่ยเราจะต้อง ออกกฎหมายพิเศษมารองรับตรงนี้ครับเพื่อที่จะเป็น
อืมต้องมีกฎหมายพิเศษอืมใช่ค่ะ
fast อ่าเพื่อเป็น fast track เลย
แหม
เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้า
คุยเรื่อง คุย คุยเรื่องใหญ่
เนี่ยลูก ชาวบ้านนะ
ท่านประธาน คุณกมลคุยเรื่องใหญ่แต่เวลาน้อยค่ะเหลือเหลือสามนาเหลือสามนาทีค่ะอยากจะให้ขมวดจบว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยจะทำให้ชุมพรเปลี่ยนไปยังไงคะ
โอ้ ครับครับ ครับอ่าอย่างนี้ครับแลนด์บริดจ์เนี่ยนะฮะเบื้องต้นก็คือมันเป็นเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลง โลจิสติกของภูมิภาคนะครับคือ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ทางเชื่อมสองฝั่งทะเลนะแต่
ค่ะ
inland transportation คือ แนวรถไฟความเร็วสูงจากจีนลงใต้เนี่ยนะครับมันตัดผ่านตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น junction นะครับเพราะฉะนั้นอนาคตจะเป็น
ค่ะ
hub ของโลจิสติกของภูมิภาคนะฮะผมไม่ได้พูดถึงชุมพรอย่างเดียวท่านก็ลอง
ก็เป็นแบบ
เพิ่มเติม
จินตนาการดูว่า
ภูมิภาค
ครับแล้วความเจริญเนี่ยความเจริญก็จะเกาะตามแนว
ทางภาคใต้ด้วย
แนวท่อเอ้ยไม่ใช่แนวท่อคือแนว แนวอ่า
ของโครงการ
แนวขน แนวขนส่งซึ่ง มันจะกระจายความเจริญไปให้ทุกภูมิภาคได้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมแปรรูปนะอุตสาหกรรมแปรรูปนี่เราพูดแล้วว่ามัน พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แปรรูปแต่ไอเรื่องของของการเกษตรอย่างเดียวแต่มัน ไปถึง เรื่องของอาหารฮาลาลหรือ ประกอบรถยนต์ อี วี ก็ได้ครับ ตรงนี้เราเตรียมไว้คิดว่า
ค่ะ
อนาคตเนี่ยเราเราเป็นเป็นฮับของโลจิสติกแล้วเนี่ยทุกอย่างจะส่งออกตรงนี้เนี่ยมันมันจะ ให้ประโยชน์มหาศาลกับภูมิภาคนะฮะแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เศรษฐกิจจากอุตสาหกรรมเศรษฐกิจจากการเกษตรเนี่ยมันขึ้นแน่นอนครับตอนนี้ ของชุมพรเนี่ยประมาณ จี ดี พี growth ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปี ปีที่จะถึงนี้ก็คาดว่าประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้ามีแลนด์บริดจ์นี่ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
อืม
แต่ว่ามันส่งผลคือผมพยายามมองภาพรวมนะครับว่ามันส่งผลให้กับ ทั้งภาคใต้ทั้งภูมิภาค ทั้ง ประเทศอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นคุ้มค่าที่ หากแลนด์บริดจ์เกิดขึ้นมานะครับ ขณะเดียวกันเราต้อง ไปด้วยกันกับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับเราต้องไปด้วยกันครับขนานกันไปครับกระบวนการต้องขนานกันไปไป รถโชว์กับไป ให้ ความสำคัญกับทางผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยต้องขนานกันไปครับไม่
ค่ะ
เราต้องไปด้วยกันครับไม่มีใคร ไม่มีใคร
ไม่ทิ้งใครหลังนะคะ
ครับเรา ไม่งั้นทิ้ง
ค่ะ
เราครับท่านครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คง ไม่เพียงพอสำหรับเวลาที่คุยในวันนี้เดี๋ยวอาจจะมีเป็น episode ต่อไปนะคะไว้เรียนเชิญเข้ามาพูดคุยกันใหม่วันนี้ก็เรียกว่าได้เห็นภาพคร่าวๆแล้วนะคะค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ ดร.แอดครับที่ให้เกียรติครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ